ก็คือหนึ่งสินค้าตัวนี้ครับครับยินเลดลอนดอนบิดสีส้มสีส้มอ๋อจำง่ายๆ<า>ีส้ม,มสนี่ครับจำง่ายๆเลยครับครับคุณภาพคุณภาพด,ดีมากเลยเพราะว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะใช้วัสดุที่เคลือบอย่างดีเลยนะครับเขาเรียกขาเรียกว่าเคลือบมาแล้วไม่มีการขึ้นสนิมไม่มีอ่า แล้วราคาร้อยใบนะครับร้อยใบหนึ่งร้อยสามสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาทไม่แพงนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิดนะครับกดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยนะสวัสดีครับอาจารย์นนกันกาครับสวัสดีครับและสวัสดีครับนายแบบโอ้โหทรงผมสุดยอดมากเลยครับกำลังทางานอยู่ทรงผมก็เรียกทรงอะไรครับนี่น้องทรงนี้ก็เรียกทรงอะไรงหลีทรงฮีมันจะเป็นแอปโลไหม เกี่ยวกับแอปโรไหมทรงแอปโรของฝรั่งเนาะประมาณทรงแอปโลเดี๋ยวขอถ่ายถ่ายภาพธรรมดาเก็บไว้ด้วยตอนที่จะตัดอ๋อเดี๋ยวนี้ยังไม่ตัดแอปโลเลยนะครับนี่ครับในแบบหล่อเหลามากเลยครับนี่โอเท่นี่ไวรุ่นของจริงเลยนะครับไวรุ่นของจริงสวัสดีครับผมให้พวกเพื่อนๆได้ชมนะโอเคเลยสุดยอดนี่งแอปโลโลเลยเนาะตัดมาแล้วสาม ตอนนี้ทรงไม่ได้ตัดนะครับยังไม่ได้ตัดอาจารย์อ้อนอย่างนี้จะใช้ทรงอะไรผมจะ,จะตัด<ช>เป็นทรงอะไรผมจะใช้เป็นทรงผมเชื่อว่าทรงถ้าเป็นเกาหลีเขาก็เรียกว่าลีซองฮีแต่ว่าอันนี้ผมจะตัดไม่หมายถึงว่าอ่าน้องเขาสั่งให้ตัดทรงนี้รหรือเปล่าหรืออาจารย์อ้อนจะคิดเองอันนี้เขาสั่งให้ตัดอรองทรงต่ํากันเลมกันเลมใช่ไหมแต่ผมจะทําเป็นทรงลีซองฮี มันไม่ใช่ทรงนั้นนะอะไรนะที่เป็นไม่มีแบบไม่มีแบบคำเปอรลีซรงฮีภาษาไทยไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไแปลไม่ได้แปลไทยไม่ได้ครับถ้าไปแปลไทยเรื่องมากครับนี่ดูแปลไทยไม่ได้นะแปลไทยไม่ได้เป็นภาษาเกาหลีอย่างเดียวเลยนะครับผมภาษาเกาหลีอย่างเดียวครับลีซองฮีไม่ใช่ทองดูฮีอ่ะซรงดูฮีก็ได้ชื่อเรียกภาษาเกาหลีมังแบองดยูฮีนะครับผมอ่าจัดไปทำแบบไหนดูนะผมจะขีดเส้นให้ดูว่าปึ๊บ นี่คือเส้นขีดเส้นแล้วใช่ไหมเนี่ยขีดเส้นแล้วนี่เอาขนาดนี้อ่าเอาขนาดนี้พอขนาดนี้เราก็เอาเบอร์สามนี่ใส่เข้าไปครับดึงลงมาคอเสื้อแล้วก็ซองลงมาเลยซองซองลงมาดึงคอเสื้อซองมนี่มันซองดูฮีแล้วเนี่ยซองดูฮีครับนี่ดูไอฝั่งนี้อาจจะเป็นขนออนี้อาจจะเป็นหมอมหมอมครับคือเป็นวิธีตัดของตะออนว่าง่ายๆครับจริงๆลองทรงกันเลม่นแหละครับ ลองรงกันเลมแต่ใช้เบอร์แต่ใช้เบอร์สามมาใส่เพิ่งเคยเห็นนะผมแบบนี้เขาผมก็เพิ่งเคยเห็นใช้เบอร์เจ็ดนะไม่ใช่เบอร์สามนะอันนี้เบอร์เจ็ดนะเบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ดใช่ไหมแต่เอาครอบผมเนี่ยมาทําเส้นก่อนอันนี้เบอร์เจ็ดใช่ไหมอะไรเบอร์เจ็เนี่ยเป็นเบอร์เนี่ยอ๋อเป็นเลขเจ็ดนะครับเนี่ยเจ็ดมิลอ่าเจ็ดมิลนะครับเทำอยมิลนะครับดูนะครับเอาเบอร์สองสามมันก็จะสั้นไปสั้นไปนะใช้เบอร์เจ็ดครับใช้เบอร์เจ็ด นี่ดูนะครับทีนี้มาดูทำไงต่อฝั่งนี้ก็ยังใช้เบอร์เจ็ดอยู่แต่ต้องให้อยู่ในระดับที่เราตีเส้นไว้เนี่ยครับทรงนี้ใช้กับต่างประเทศได้เลยครับรีสองนี้นี่เป็นการขึ้นผมที่ว่าลองทรงแล้วทุยน่ะทุยเราไม่ต้องไปใช้น้ําฉีดเราไม่ต้องไปใช้ทําอะไรเลยครับเนี่ยผมไม่ได้เพลงมาคนนี้เออไม่ได้เอาเพลงมาเสียดายมากแต่ก็ไม่เป็นไร ก็เปิดเพลงอันนั้นใส่ไปนะครับเป็นโทรศัพท์น,นี่มันซอ,องดูฮีใช่ไหมซองดูฮีครับชื่อซองครับเพราะว่าผมเป,เป็นคนที่ตัดให้เขาสวยมากๆเลยเนี่วิธีแบ่งผมก็อย่างนี้เลยครับเนี่ยคือเราเอาที่คาดผมนี่ครอบไว้แล้วเอาเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดนะครับให้ติดหนังเลยอย่างนี้นะเนี่ยให้ติดหนังเลยนี่ดูนะครับเนี่ยให้อย่างนี้เนี่ยแล้วมันจะง่ายมากสาหรับการตัดของช่างที่ไม่เป็นงานนี่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับทีนี้พอพอเราใส่เบอร์เจ็ดเสร็จเราก็แต่งเลยแต่งผมได้เลยนี่เ้าเบอร์เจ็ดแล้วก็แต่งเลยใช่ไหมแต่งเลยนั่งข้างยังไม่ต้องไปพูดถึงใช้ปรับศูนย์ใช้ปรับศูนย์นะปรับศูนย์แต่งเลยนะครับตอนนี้แต่งเลยครับนี่แต่งเลยครับดูวิธีแต่งครับแต่งเลยนะครับนี่ดูนะครับนี่แต่งเลยอย่างนี้นี่ครับนี่ครับ แข่งเลยเห็นไหมครับแข่งด้านหลังให้เป็นขนาดนี้นี่นี่แข่งอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยด้านหลังนี่ถือว่าเสร็จแล้วทรงดูฮีนี่อย่างนี้นะไม่ต้องไปทําอะไรมากเลยเห็นไหมครับดูครับอโอนี่วิธีขึ้นง่ายๆแต่ด้านข้างยังไม่ตัดนะด้านข้างยังไม่ตัดอันนี้คือได้ทรงข้างหลังแล้วได้ทรงแล้วได้ทรงข้างหลังแล้วครับได้ทรงข้างหลังแล้วโอเคด้านข้างเราก็มาใช้ ครึ่งวงกลมครอบเหมือนกันให้อยู่ในแนวเดิมอย่างนี้แล้วก็เอาเบอร์เจ็ดเอาเบอร์เจ็ดเหมือนเดิมอีกใช่ไหมครับเบอร์เจ็ดใส่อีก <c oughs> ดูนะครับทีนี้พอเราได้ฐานแล้วไม่ต้องเอาเส้นแล้วครับเบอร์เจ็ดลงมาถึงหูเลยเห็นไหมครับเบอร์เจ็ดลงมาถึงหูเลยเห็นไหมครับเบอร์เจ็ดลงมาถึงหูเลยโดนเบอร์เจ็ดลงมาถึงหูเลยทีนี้ถ้ามันยังมีขอบอยู่สวนเบอร์เจ็ดขึ้น สวนไปเลยใช่ไหมอ่าตัวนี้ก็แกะไว้นิดนึงเห็นไหมครับสวนเบอร์เจ็ดคลื่นนี้ดูนะครับเอาวีว่าโทษนะครับแบบกแทแทแ้วหัวใจขคนคนนี่สวนเบอร์เจ็ดมาอย่างนี้เห็นไหมครับครับนี่สวนเบอร์เจ็ดมาอย่างนี้นี่น,นี่นี่ความสุข อยากมีใครมาละลายความาส<โ>ุดอาจารย์อ<ด>้อนชอบนะครับเพลงนี้อยากมีใครมาละลายความสุดคนที่จะมาฝากด้วยนะครับนี่เย่เยเย่ีครับตามข้างขึ้นอย่างนี้ครับทีนี้มาดูฝั่งนี้ข้างนี้แหละครับ ทางนี้ก็เหมือนกันเราก็ทำเดบยเดียวกันไม่ต้องเอามาอันนั้นแล้วเรากะเลยเบอร์เจ็ดไหมเบอร์เจ็ดสักลงไปเลยอ่าเบอร์เจ็ดสักลงมาเลยเห็นไหมครับสักลงมาเลยอยากดีีมจนเห็นไหมครับคสักลงมาเลยคุณพร้อมมาขึ้นนี่เห็นไหมครับแท้จะมีบางไหมไรฉันไกลฉันก็จะตาม ที่นี่เราจะชวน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 เบอร์เจ็ดลาสควนมีบ้างไหมชวนมาชวนมาเลยครับอยากมีใครมาละลายความโสดอาจารย์อ้นด้วยนะครับผมจากจังหวัดชุมพรเนาะครับมาละลายความโสด เอาลงอย่างเดียวเลยนะเอาจาจลงอย่างเดียวห้ามขึ้นลงอย่างเดียวนะมันจะ,ม,นจะมันจะทําให้ผมไม่มีขอบนรืออกล่ไหมครับอีนน,นี้ดูด้านหน้าครับด้านหน้าลีซองฮีนี่เขาจะไม่ค่อยเอาข้างหน้าขึ้นสูงครับดูข้างหน้านะครับให้กลับบ้านได้เลยไหมตอนนี้ดูดูระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่บ เราเอาไปจมูกเป็นแบบนะครับจะเอาเบอร์เจ็ดนี่สวนลงครับปลายจมูกเห็นไหมครับดูนะครับปลายจมูกเห็นไหมครับอันนี้ก็ตักนี้เต็มปลายจมูกแต่เบอร์เจ็ดนะาเน้นเบอร์เจ็ดนะครับถ้าเป็นเบอร์แปดได้ไหมครับเบอร์แปดก็ได้อาจจะถ้าเป็นเบอร์หก่ะเบอร์หกก็ได้ครับไม่น่าได้นะเบอร์หกมันจะค่อยสั้นลงอีกนะเบอร์หกมันจะเป็นอีกทรงจะเป็นอีกทรง เราต้องใช้ให้เป็นชุดเบอร์อเราต้องใช้ชุดเ,เบอร์นะแล้วมันจะง,ง่ายใช่หไหมครับเนี่ยทีนี้ไอ้ตรงตรงนี้เราใช้ฟันปลากันไกซอยสับเอาขนาดง่ายนะเจ็ดนาทีแล้วนะครับเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยองดูทีครับตรงนี้ลอง,งดูทีดูนะครับง่ายนิดเดียวเรื่องทิชใช้กันไก่ฟันปลาสับพักไว้ก่อนดูทีแต่งอันนี้แต่งนะครับแต่งต้องใช้กันไกฟันปลานะจานอ้นบอกไปด้วย ทำดค่บรราสอดเข้าไปส่วนผมที่เป็นปลายมีช่วงปลายนะมาไม่เกินสามครั้งข้างบนไม่ต้องไปยุ่งเขาสอดเข้าไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาขนาดนี้ขนาดของเขาขนาดของเกาหลีเขาครับถ้บขาขนาดของไทยก็เป็นผมม้านั่นแหละนะ ดูข้างหลังพอดีแล้วใช้ได้แล้วใช่ไหมครับข้างหลังใช้ได้แล้วครับเสร็จแล้วครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเต็มตอนผมกันเริ่มตัดนไม้หรือว่าจีสรุปมีครับเย่เย่เย่ครับนี่ใช้เบอร์เจ็ดครับตัดทั้งดด้านข้างแล้วก็ไถเบอร์เจ็ดลงมาอย่างนี้ไถเบอร์เจ็ดลงมาอย่างนี้ไถเบอร์เจ็ดลงมาอย่างนี้ด้านหลังก็เหมือนกันดูนะครับไมแบบชักลำคานเลนะไม่ลำคาญครับทรงรีทรงฮีกับชิปทรงดูฮี นี่ครับมาแล้วครับนี่ที่นี้มาดูใช้มีดโกนต้นใช้มีดโกนนะครับตอนนี้โอเคครับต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 อนนี้จะเป็นจะเป็นการกันโกนนะครับกันหลังโกนหนวดใช้มีดโกนยิเลนเล็ดรอนดอนเลดดกลองสีส้ม ผลิตจากอเมริกาแล้วใบมีดเนี่ยหนึ่งกล่องเล็กเนี่ยสิบาทหนึ่งกล่องใหญ่นี่มีร้อยใบเท่ากับ1นึ่งรยสาสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ช่างเสริมสวยทุกร้านมีทุกร้านครับแันนี้เลยนี่เป็นแบรนด์ที่สุดยอดอยู่แล้วครับผมดูนะครับพอหลังจากเราใช้มีดโกน ดีสองฮีนี่เราจะต้องโคนตรงนี้นะดูนะครับเรามือเราเนี่ยดันขึ้นอย่างงี้เห็นไหมครับใจว่าเราจะเดินต่อไปดูีสักวันจะมีใหม่ตรงนี้ก็ดันขึ้นนิดนึงแล้วก็แต่งจอนอย่างี้ยหน่จอนเขานี่ต้องเอาไว้อย่างตอนนี้ยังไม่มีใครขึ้นมังงาจนเช้ายังไม่นอนด้านหลังก็การอย่างงี้ครับ ร่างคืนมันเหงาเช้ายังไม่นอนดันตามลายเลยใช่ไหมายตามลายตรงนี้เละครับตรงนี้สำคัญเราก็เอามือดันขึ้นไปอย่างงี้โอเคครับนีครับมือเราเนี่ยดันขึ้นไปแล้วก็ดูขอบผมดูขอบผมอย่างนี้ครับเนี่ยแต่ให้จรยาวลงมาฝั่งนี้ก็ย้อนจนยาวแหลมนะครับ แล้หลังในย่างี้ครับนี่แหละครับสรุปว่าเสร็จแล้วครับเนี่ยดูนะครับดูได้เลยซองซองดูฮีซองดูฮีซองดูฮีเล่นลีซองฮีลีซองฮีเป็นซองเกาหลีนะครับซองเกาหลีครับโอ้โหเท่มากให้กี่เปอร์เซ็นต์ในแบบเซให้กี่เปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซนต์แปดบโอ้โหสุดยอดมากครับอาจารย์นนขอบคุณมากครับอาจารย์นนและขอบคุณมากครับนายแบบสุดหล่ะครับ